มาดูวิธีเปลี่ยนซินคอตั้งครับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส พี่ใหญ่ถอดน็อตล้ออยู่ ยังไงต้องถอดน็อตล้อแล้วครับ เดี๋ยวต้องยกแกะน็อตเนี่ยครับออกแล้วก็ยกลงมา ซินมันอยู่ในคอใช่ไหม อยู่ตัวไหนตัวล่างตัวบนไม่รู้ที่รั่วพี่ หมดเลยไง ไม่รู้ว่าตัวล่างตัวบนรั่วนะครับเนี่ยมันมีซินอันนี้เขาเรียกซินคอตั้ง อันนี้ซินล้อตัวตัวนอกตัวในไม่รู้นะ เดี๋ยวดูอีกทีครับ เดี๋ยวทำการถ่ายน้ำมันออกก่อนครับ มีแค่น้ำมันแล้วก็เดี๋ยวถอดชุดเฟือง
นี่ซูมเข้ามาใช่ไหม
แกะลูกหมากออกครับ ปึ๊บสุบน็อตนิดหน่อย แน่นแน่นแน่นนิด นี่ทำการถอดน็อตแล้วครับ ล็อบเลย น็อตยาวเท่ากันหมดครับไม่มีสั้นไม่มียาวกว่า ถอดน็อตเสร็จก็ยกตอกขอตอกหน่อยๆครับยกออกมาเลย ไม่มีอะไรละ แล้วก็มีเฟือง ตัวเดิน ไอตัวที่สามเกลอเดินนะครับเฟืองอะไรไม่รู้จักรวาลน่าจะใช่นะ มั่วไปด้วยกันครับ ต่อจะ มั่วไปด้วยกัน ทีมงานร้อยอาชีพครับ หรือว่าหอจกโชคบุญชาทรัพย์ช่วงนี้ก็ <laughs> สติสตังค์ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัว อาจารย์ก็ <laughs> ขวัญเสียไปแล้วครับเดี๋ยวจะทำการเรียกขวัญใหม่เนี่ย <laughs> ครับเดี๋ยวไม่มีอะไรก็มีแค่เดี๋ยวเดี๋ยวถอดตอนถอดซินให้ดู ดูเป็นวิทยาทานครับ เดี๋ยวก็ทำการถอดน็อตตัวบนออกตัวบนนะนะ ไม่มีอะไรแล้วครับแกะน็อตเบอร์สิบเก้าสี่ตัว แล้วก็ค่อยๆตอกมันออกลงมา แล้วก็มันมีฝาครอบอยู่ข้างบนเมื่อกี้ใช่ไหมก็ดึงขึ้นแค่นั้นนะครับหลุดเรียบร้อย เดี๋ยวเปลี่ยนซินกันครับ นั่นไง นี่ตัวนี้เกี่ยวไหมเนี่ยต้องเปลี่ยนไหม ฮะอ๋อมันมามันมาก็ชุดมันกำลังไปซื้ออะไรอยู่ครับสักครู่ งัดมาแล้วเรียบร้อย เนี่ยซีลคอตั้ง จะคว่ำจะง่ายเนี่ยไอไอไอร่องนี้อยู่ข้างบนเนาะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน ครับพี่ อ๋อต้องรู้แล้ว นี่ครับอยู่สภาพนี้เลย ไอตัวสปริงอยู่ข้างล่าง ใช่ผมว่าใช่ มั่วไปด้วยกันครับใช่ เดี๋ยวใส่ประกอบเดี๋ยวรู้ ครับไออันนี้มันรั่วด้วยก็เลยเปลี่ยนไปเลย ลูกยางคนละเบอร์กันครับเห็นไหมอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็มีลูกยางตรงนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับครอบลงไปอีกหนึ่งที อยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็ตัวเดินสามเกลอ ใบสีลูกปืน เดี๋ยวก็มีปิ้นล็อกอะไรเดี๋ยวดูตอนประกอบนะครับเดี๋ยวประกอบให้ดูกันไปพร้อมๆกันเลย ไปแล้วครับเรียบร้อยลูกปืนนะนะลูกปืนกระซินแล้วก็ใส่ตัวเดินสามเกลอลงไป เห็นมีปิ้นล็อกอีกหนึ่งตัวครับ อ่า แล้วก็ใส่ปิ้นล็อกเสร็จก็ใส่ใบสี ใช่เปล่าไม่รู้ มั่วไปด้วยกันใช่ครับ ใบสีหงายขึ้นครับไม่ใช่ความลงลืม มั่วไปด้วยกันครับเฟิร์สหมุนฟับลูกปืนใส่ ปัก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  แค่นั้นแหละครับ ไอตัวเดินไอ เฟืองจักรวาลนี่อยู่ไหน อ๋อมีหลักมีหลัก ต้องใส่เฟืองหลักก่อนครับ มันมีหลักอยู่อีกแถบนึงนะ มันมีรูหลักอยู่เนี่ยอยู่ข้างใน ครับประมาณนี้
ใช่ปะก็ไม่รู้
โอ้ ฮะ
ใช่ปะไม่รู้
ปึ๊บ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 ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย อันนี้อ๋ออันนี้ คอตั้ง เห็นเห็นอยู่ไหนนะอ๋ออยู่อยู่ในเบ้านี้ นี่ครับอยู่ข้างหลังนี่ จับเปลี่ยนให้หมดครับ ถูกหวยสี่แสนกว่าบาท <laughs> เนี่ยครับปึ๊บ มันไม่มีความมีง่ายมั้งใช่ไหม ข้างล่างเป็นร่องนี่ ข้างล่างมันต้องเป็นเป็นร่องนะครับ เดี๋ยวไอเนี่ย มันพูดไง ไอตัวเนี้ยมันคว่ำลงนะครับเนี่ยเห็นไหม คว่ำเป็นสภาพนี้ เรียบร้อยครับมันจะมีบ่าอยู่เห็นไหมมันจะพอดีบ่า แค่นี้ครับ แล้วก็ไปเดี๋ยวประกอบ เรียบร้อยครับ ร้อยชุดหนึ่ง ทากาวครับรอบโอลิงตัวใหญ่เขาเรียกโอลิงหรืออะไรนะพี่
ไม่รู้มั้งก็
นั่นแหละลูกยางครับเหมือนกันมันมียางอ่ะ
นั่นแหละ
ใช่คล้ายๆกันนะครับมั่วไปด้วยกันเนี่ยครับ ใครที่กำลังดูอยู่ก็มั่วๆกันไปนะครับนะ
ไม่เคยทำ
พอทาเสร็จก็ปั๊บไปยกไอ้บายสีตัวนั้นนะครับ ขึ้นนะไปสุบข้างในแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรอะ แล้วก็ใส่น็อตล้อ
เดี๋ยวถ้าบอกผิดก็หาว่ารู้ไม่จริง
<laughs> แล้วก็ยิงน็อตเข้าไปนะแค่นั้นนะครับโอ้โหไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย
คนดูก็ต้องรู้
มา เดี๋ยวก็ยกใส่เข้าไปเลยบัวเข้าไปในนั้นแหละ
พอเรา
มาครับมามั่วไปด้วยกันต่อ
พอเราไม่รู้ปุ๊บ ไอ้นี่มั่วแก
ซ่อมเองครับไม่ใช่ช่าง
กด
อ่าก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องทีมงานร้อยอาชีพหรือว่าหจกโชคบัญชาทรัพย์ไปด้วย แล้วก็เหลือใส่ล้อ แค่นั้นเสร็จแล้วไม่มีอะไรแล้ว
แล้วก็มั่วอีกน้ำมันยังไม่เติมเลย
โอ้เดี๋ยวเขาเติมครับน้ำมัน เราน้ำมันยังไม่ได้เติมเดี๋ยวเติมน้ำมันก็เสร็จแล้วครับก็ใส่ล้อ
มั่วมั่วเลยมั่วเลยเราเดี๋ยว
ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับเดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้าครับนี่ลาเพียงนี้ครับขอบคุณครับ